สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้มงคลอีกต้นหนึงเนาะครับเนาะมาที่ทุอันนี้ค่ะเพื่อนของเขานะ ที่คุณตาวิถีไทยแยกออกเนาะที่คุณตาวิถีไทยแยกออก ตัวนี้ก็แยกออกคือกัน แต่ว่าเขาก็เริ่มที่จะมี สมาชิกใหม่นะ แตกเง่าเล่ากอออกมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็น เป็นต้นที่ หากินขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมีรากมีรากอากาศได้ท่านผู้ชมไหมนี่เห็นบ่ นี่เขาจะเป็นเกาะขึ้นตามเสานะ ขึ้นไปเรื่อยๆ เงินไหลมานี่ เออเออ เงินไหลทองนองไหลมานี่เบิ่งโน้นนี่ฮะเบิ่งฮากของเขานู้นท่านผู้ชมนี่นี่ นี่นี่จะออกรากในข้อนะเออสูงขึ้นไปเรื่อยๆนี่นี่ข้อมีเท่าใดก็สูงขึ้นไปก็มีรากออกมานะมีรากออกมาหากินไต่ไปเรื่อยๆ ตาม คบคาไม้ต่างๆเนาะอ่าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิแยกอันนี้แยกออกท่านผู้ชมเอ้ย เงินไหลมามีคนที่ลงใน YouTube แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าต้นอันนี้นะ ไปปลูกอยู่ใสเออกะสิร่ำรวยนะเออมีเงินมีทองไหลเข้ามาเห็นบ่ เหมือนชื่อเหมือนชื่อ เงินไหลมาเห็นบ่ โบราณเพิ่นว่าชื่อต้นไม้มงคล กะสิเป็นแนวนำเหนี่ยวให้สิ่งนั้นก่อเกิดขึ้นเนาะ อ่าเป็นต้นไม้แห่งโชคดี เป็นต้นไม้แห่งโชคลาภโชควาสนา เงินไหลมา โอ้คุณตาวิถีไทย แม่นอีหลีบ่เออ สิหามาปลูกได้จัก กระถางน้อยๆเพิ่นว่า เออ เบิ่งนี่นกนกทางเทิงท่านผู้ชม นกกระจอก นกกระจอก มันอยากเลื่อมตาบ่ เอานั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่ อยู่ในคาคบไม้นี่ เต้นขย้อยขย้อยอย่าขี้ใส่กันได้ อ่า มาห้องมาห้องอันนี้นี่เห็นบ่นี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 ่ นี่นี่เห็นเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า ตัวนี้บ่ห้องตัวนี้บ่ห้องบ่ห้องบ่เป็นหยังนะบ่เป็นหยัง อ่าโอ้ เห็นบ่ อันนี้สิยันเป็นนกเอี้ยงทางเทิงบ่ท่านผู้ชมเอ้ยอ่า คุณครูชั่วโมงภาษาไทยยกต้นเงินไหลมาอันนี้เข้ามานักเรียน พวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา นี่วาดต้นอันนี้ นี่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  แล้วก็ระบายสีนี่ระบายบ่ยากเพิ่นว่าคุณครูว่า เพราะว่าสีของเขานี่ บ่มีหลายสีนะ มีสีเขียวกับสีเขียวกับเขียวตองอ่อนนะ ทั้งก้าน แล้วก็ใบนะ งามงามเห็นบ่ในท่านผู้ชม เวลาที่เขาสะท้อนแสงนี่ให้งาม อืมปาทิโทตัวนี้ อุดมสมบูรณ์ขนาดครับท่านผู้ชมเอ้ยเออปลูกปลูกโอ้ยอย่าคืออยากมืดบอก <coughs> ขออภัยครับ เออเวลาถึกแสงนี่เพิ่นก็อยากปั๊บนะโทรโทรศัพท์ก็ดีปั๊บให้มันบ่ให้มันเรื่องแสงเกินไปเพิ่นว่าเออ เอาพวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวาดนะอ่าต้นไม้มงคลต้นนี้นี่นี่วาดให้สวยๆเลย คุณครูผมจะวาดแมลงปอไว้ตรงนี้ได้ไหม วาดผีเสื้อตรงนี้ได้ไหมได้พวกเธอวาดเลยนะวาดเลยอ่าแล้วก็ลงสีให้สวยๆลงสีให้สวยๆเลย เวลาที่เขียน เขียนลายของเขานี่เขียนให้สวยๆด้วยนะลายของเขานี่เห็นไหมนี่ มีร่องขีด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 ขึ้นมา แล้วก็สีขาวขาวอ่อนๆนะแต้มแต้มแต้มนะ <laughs> โอ้คุณครูแม้นว่าเขาจะเป็นสีเดียวกัน แต่รวมๆแล้วมันจะมีอยู่เกือบสามสีนั่นเห็นไหมนี่สีขาวอืมสีเขียวอ่อนนะแล้วก็ไปถึงสีเขียวแก่เนาะเออเบิ่งนู้นนี่นี่นี่ ใบนี่เป็นสีเขียวแก่เลยท่านผู้ชมเอ้ย เออ ชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน คุณครูก็เอามาสอนเรื่องวิทยาศาสตร์ ต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้สกุลหยัง ชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาเวียดนาม ภาษาฝรั่งเศส สอนภาษาพร้อมนะ วาดเอาภาษานี่มาเขียนใส่ในสมุดในในแผ่นที่นักเรียนวาดเนี่ย พอวาดเสร็จแล้วพวกเธอลอก ชื่อที่เป็นภาษาไทยลงไปก่อนนะชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาฝรั่งเศส ชื่อภาษาเวียดนาม ชื่อ ภาษาจีนอ่าโอ้โห เอาไปให้ผู้ปกครองเบิ่งพร้อมให้ผู้ปกครองเบิ่งอืมโอ้โรงเรียนอันนี้ดังดังดังเอาต้นไม้ที่มีอยู่รอบๆนะรอบๆโรงเรียนนี่เอามาสอนนักเรียนเออได้การ บัดนี้ เวลาที่อ่าผู้จัดการ โรงแรมผู้จัดการสปา หรือบ้านพักโฮมสเตย์นี่ สิเอาไปปลูกไว้ อยู่ในสวนอยู่ในสวนมันจะมี อ่าบรรดาโรงแรม หรือว่าบ้านพักโฮมสเตย์นี่หรือว่าสปานี่จะต้องมีสวนเล็กๆนะเวลาให้แขกมาพักผ่อนหย่อนใจเออมาเบิ่งบ่แม่นมีแต่พลาสติก บ่เอาบ่เอาพลาสติกนี่ดอกไม้พลาสติกนี่สวยอยู่นะแต่ว่าสู้อะไรที่มันเป็นงามๆเป็นมงคลอันนี้บ่ได้เวลาที่แขกไผไปมามาเยี่ยมมาเยือนมาใช้บริการมาพักนี่ก็สิได้เป็นมงคลนำนะปลูกแล้วก็ร่ำรวยเงินไหลมาเห็นไหมเห็นไหมชื่อชื่อ คนที่มาพักก็สิเป็นคนที่มีเงินไหลมาเข้ากันเออคือกันคือกันว่าง่ายๆ <laughs> เออปฏิโทแม่นบอกคุณตาวิถีไทยแม่นเข้าไปเปิดเบิ่งใน YouTube อืมพิมพ์คำว่าเงินไหลมาเข้ามานี่กดกิ๊กเข้าไปนี่เออมันสิโชว์ขึ้นมาโลดปลูกแล้วร่ำรวยว่าซั่นเออเห็นบอกมาผู้หมู่เขาเต็มนึ่งอึบทึบเดี๋ยววิถีไทยสิ ขยายพันธุ์ออกแล้วกับเอาไปขายนะเอาไปขายเออสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการก็แท็กทักเข้ามา <laughs> เออแต่ตอนนี้ยังบ่มีเวลาขยายออกขยายออกได้น้อยเดียวนะได้น้อยเดียวเออ มีอยู่ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะอ่าเมื่อ อ่าไม่นานนี่เพิ่นกา พาไปเที่ยวจตุจักรปาทิโทคักขนาดไปเบิ่งต้นนั่นต้นนี่ไปเบิ่งฟากนั่นแล้วก็มาเบิ่งฟากนี่โหต้นไม้หลายอย่างขนาดเลย ได้ความรู้มากๆขอบคุณนะยูทูบเบอร์ทุกท่านที่พาไปเที่ยวบางทีก็ไปเที่ยวสวนต้นไม้เออไปเที่ยวสวนจตุจักรหลายๆที่หลายๆที่ บางทีก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็กินได้เป็นพวกพืชผักผลไม้ไปเออมีคละเคล้ากันไป แล้วก็มี มีพวกแคคตัสอ่าพวกต้นกระบองเพชรเล็กๆนะสวยๆนะแล้วก็เจออันนี้เจออันนี้พร้อม คุณตาวิถีไทยโห ที่เฮือนก็มีว่าซั่นเออเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ต้นเงินไหลมาเงินไหลมาเออหลายๆอย่างนะหลายๆอย่าง อ่าแล้วก็พวกแสงเงินแสงทองพวกต้นเทียนอืมเทียนมหาลาภหรือว่าอะไรต่างๆเนาะงามงามงามมีแต่สวยๆเพราะเขาคัดเลือกเอาตัวงามๆขึ้นมาขายนะเอ่อเบิ่งแล้วก็โหได้การเบิ่งบ่มีเบื่อนะเพิ่นพาเบิ่งสวนจตุจักรเออมีแต่ต้นมงต้นไม้เออปาทิโทได้การท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเดกะเอาต้นไม้มาให้ดูเหมือนกันแต่ว่าสิบ่หลากหลายเนาะคุณตาวิถีไทยนี่ก็สิเอามา อ่าวิดีโอละต้นเนาะก็สิพูดประกอบนั่นนี่นี่นั่นเออโรงเรียนบ้างเอาไปปลูกผู้จัดการบ้างเอาไปปลูกประดับป้ายโรงแรม อาจารย์ซึ่งเป็นคนที่ปลุกเสกเกี่ยวกับวัตถุมงคลสิเอาประกอบอันนี้ ไปเป็นเครื่องรางนะไปเป็นมวลสารวัตถุมงคลพวกเธอไปหามาสิ อะไรที่มันเป็นมงคลมงคลอืมอาจารย์ ผมเอาเงินไหลมานี่มาให้อาจารย์นะ ปลุกเข้าเป็นมวลสารวัตถุมงคลเงินไหลมา เงินเฮาก็สิได้ไหลเข้ากระเป๋าว่าซั่นเออโห แม่นแม่นแม่นเอามาเลยเอามาทั้งครบ ทั้งกาทั้งใบทั้งก้านทั้งลำต้นทั้งรากเอามาทั้งครบเลยนะมีดอกไหม มีดอกมี ลูกศิษย์บางคนบอกว่าเคยเห็นเขามีดอกอยู่นะเพิ่นว่าต้นเงินไหลมาเออ <laughs> แห้งดีเอามาแห้งมีความขลังเพิ่นว่า ต้นไม้ต้นว่านนี่ต้นไม้มงคลกำลังจะผลิดอกออกใบนี่ เพิ่มสมาชิกใหม่นี่ถือว่ากำลังสิมีโชคมีวาสนาแห้งคักแม่นบอกเออท่านผู้ชมเอ้ยได้การเอามาเลยเอามาเลยว่าซั่น <laughs> และก็ บางคนก็เอาไปปลูกไว้ในร้านอาหารนะร้านอาหารอืมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง เวลาที่แขกไปไปมานี่เบิ่ง มันก็กินข้าวแซ่บเพราะว่าได้ดูอะไรที่มันแบบเจริญหูเจริญตา ดูแล้วมันรู้สึกสดชื่นนะเออต้นไม้งามๆคุณยาย มีอย่างแนวแซ่บๆร้านคุณยายนี่เอามาเอามาหนูเอามาหนูเออ เอามาแล้วก็มานี่นี่อยู่ในโต๊ะนี่เด้อโต๊ะที่มีต้นไม้งามๆนี่ต้นมงคลนี่เงินไหลมานี่ผมสิอยู่โต๊ะนี้เออโอ้โห มีการว่าว่า เอามาโต๊ะนี้เออเบิ่งกินไปพร้อมเบิ่งต้นไม้มงคลไปด้วยมันมีแห้งมันเจริญอาหารเพิ่นว่าแล้วก็เป็นเป็นอะไรที่เป็นมงคลอืม เงินก็สิได้ไหลเข้ามาหาผมเพิ่นว่า <laughs> เออท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนี่ ใบนี่บัดป้าที่โธมีแต่ใบงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ จบคลิปนี้แม่นไผที่ยังบ่มีไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนะเงินไหลมาแบบใดก็ได้มีสีใดก็ได้บางคน ไปได้เงินไหลมาแบบด่างนะโห แห่งเป็นราคาเงินไหลมาแบบสามกษัตริย์เพิ่นว่า ภาคนี้เป็นสีนี้ภาคนี้เป็นสีนี้ภาคนี้เป็นสีนี้นะตอนนี้ยังเป็นแค่สองสองสีบางคนสองสีเออบางคนถ้าเป็นสามสีนี่แห้งแพงมีราคาโอ้เป็นพันเป็นพันนะ เป็นพันแต่ถ้าเป็นธรรมดานี่ธรรมดานี่ก็อาจจะร้อยกว่าร้อยสองร้อยนะอ่ะประมาณประมาณนี้แต่ถ้าเป็นด่าง เป็นสีต่างๆนี่สลับสีกันนี่โหแพงเป็นพันเป็นพันว่าเงินไหลมาไม้มงคลเออคุณตาวิถีไทยก็ตามหาอยู่สำหรับต้นไม้ที่เงินไหลมาด่างเออหรือว่าเงินไหลมาสามกษัตริย์ก็คือมีสามสีนะสามสีปฏิโทได้การ ตอนนี้มีอยู่สองมีอยู่สองสองชนิดนะแบบนี้แล้วก็นี่นี่นี่ท่านผู้ชม นี่มีแบบนี้นะมีแบบนี้นี่นี่สีอาจสีเหลื่อมสีเหลื่อมเนาะนี่แบบนี้แบบนี้ มีมีสองอย่างมีแบบนี้กับแบบนี้นะแบบนี้อืมแต่ว่าส่วนว่าเป็นสามกษัตริย์นะอ่ายังบ่เห็นนะนี่ยังบ่เห็นเห็นบ่เห็นแต่แบบนี้นะสีออกสีจากส้มๆนี่นี่ข้างล่างข้างล่างเห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ใบเรางามๆเห็นบ่นี่นี่ ออกสีจากแดงๆนะแดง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 ๆนี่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 สวยสวยนะสวยอืมมีอยู่สองสีมีอยู่สองสี เอาละสำหรับท่านผู้ชมที่ อ่า เห็นต้นอันนี้แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีเงินไหลมานะเงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลเข้ามาใส่กระเป๋าของท่านนะใส่กระเป๋าของท่าน <laughs> เออให้เป็นคนที่โชคดีร่ำรวยเงินทองนะเป็นมหาเศรษฐีสุผู้สุคนเด้อและที่สำคัญก็คือ <coughs> ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดรอบที่สี่ได้ป่ะนี่โมเมนต์รอบที่สามนะ ระลอกที่สี่นี่โอ้แห่งนัก มันเปลี่ยนสายพันธุ์ไปสายพันธุ์นั่นสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์เอ่อหลายๆประเทศนะโอ้โหอันตรายอันตราย ขอให้ท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปนะให้มีแต่ความโชคดีมีชัยโชคหมานโชคหมานเข้ามาหาท่านและกับครอบครัวของท่านนะครับในสำหรับเที่ยงนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม